สวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่น้องป้องไป ทาง FC ทุกท่านทุกคน เพื่อน เพื่อนเตรียมน้ำร้อนเอามื้อนี้คือได้น้ำร้อนใส่กาใส่เอกกระปุกน้ำร้อนให้อย่างดีเถอะวะ กาแฟเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะไปยังไงมายังไง วันนี้เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเอาเพื่อนว่าเขาสิมาฉีดพ่น เขาจะมาพ่นใน ฆ่ายุงพ่นไล่ยุงฆ่ายุงมา6 วันแล้วตั้งแต่ตะลอนตั้งแต่ออกจากบ้านคือ6 วัน 6 วันแล้วนะคะ จะครบอาทิตย์หนึ่งก็วันนี้ไม่ใช่สิ เราออกจากบ้านมามันว่าพุธพฤหัสศุกร์แม่นี่ลีอ่ะ อาทิตย์หนึ่งมื้อนี้ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆวันนี้เลย วันนี้ที่ยายบลในตะลอนนี่ก็คือขึ้นเขาขึ้นยังเนี่ย ครบหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าออกจากบ้านหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าได้ขึ้นเขาเนี่ย6 มื้อเลย6 วันเต็มๆเลยปีนน่ะแต่ปีนอยู่ อันอุทยานนั่นไทรทองดอกกระเจียวกับ2 มื้อเนาะ2 มื้อบัดนี้มื้อหลังมา กะ นั่งรถมานี่ พอนั่งรถมานี่เสร็จมื้อหลังก็ไปปีนถ้ำไปปีนวัดถ้ำ ปีนวัดถ้ำแล้วมื้อนี้ วันหลังมากอะ <coughs> ไปไอ้หุบเขาดอกกุหลาบ แล้วก็ไปปีนเขาเก็บ หาหน่อไม้2 มื้อ รวมๆแล้วมัน6 วันน่ะทุกคน6 มื้อ อาทิตย์หนึ่งพอดีสำหรับที่เป็นวายบนออกจากบ้าน โอ้ แป๊บๆก็6 วัน 7 วันอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะทุกคน กาลเวลาไม่คอยใครอีหลี กาลเวลาบ่คอยถ่าอีหลี แต่ถ้าสิ่งไหนที่เรา ใจจดใจจ่อ ใจจดใจจ่อกับมันก็เหมือนว่านานนะ แต่อันไหนที่เราแบบเพลิดเพลินไปกับมันก็แบบแป๊บเดียวมันก็ผ่านไป แป๊บเดียวมันก็ผ่านไป เมื่อวานนี่รู้สึกว่าเหมือนจะฝนจะตกมาเลือบทึมทำมากับแป๊บเดียวมัน ปัดซ่าไปจังซี่นะ มันหอดบ่ตกจ่อยตกพอลิ้นมาลอกปอกแปกซื่อๆ มาเลี้ยงตลาดนัดอยู่มาเลี้ยงตลาดนัด อยู่สนามกลางบ้านรปช.ตลาดนัดเนี่ยอยู่ในกินนั่นแหละผักนางอ่างยานั่นแหละทุกคนวันนี้บนสิพากันไปยังใดมื้อนี้คันสิไปในเมืองก็บ่มีรถบัดนี้อยู่แถวนี้น่ะถ้าเฮาบ่มีรถส่วนตัวก็คือต้องเหมาอย่างเดียวเลยทุกคน บ่ว่าอยู่ไสล่ะบ่ว่าอยู่ไสล่ะคันเฮาบ่มีรถส่วนตัวรถยนต์นะพูดถึงว่ารถยนต์นะ ก็ต้องเหมาเขา เพราะว่าเจ้าของ แต่ละบ้านนี่ต้องมีรถเครื่องรถเครื่องนี่เอาไว้ขี่ไปหันไปนี่ใกล้ๆเฉพาะใกล้ๆแต่ถ้าไปไกลๆก็ต้องมีรถยนต์นั่นแหละ แต่จังเพื่อนนี่ก็บ่มีแม่นบ่ยายบนก็บ่มีจังซี้ คันสิไปไสไกลๆ ก็สิยากแหน่กับการ ยานพาหนะเราก็ต้องเหมาหรือว่าหารถจั่งซี้นะ เสียงหุบกาแฟนี่ได้อรรถรส หลายคนอยากให้ยายบลเปลี่ยน อยากให้ยายบลปรับกับไอ้ ปรับเปลี่ยนดื่มกาแฟการซดกาแฟจะได้ยินเสียงแล้วก็เวลาชงเนี่ยก๊กแก๊กก๊กแก๊ก ยายบลมันไหลอรรถรสดี เพียวๆมื้อนี้บ่มีกับแกล้ม มื้อวานกินบักลำไยหลายคนโอ้ คือลำไยมันถูกมากนี่ลำไยถูกแห้งลำไยหลาย โลละ5 บาท ลำไยโลละ5 บาท กินกาแฟแล้วก็จะไปจั่งใดวะมาจั่งใดก็ว่ากันอีกเทื่อนึง คิ้วญี่ปุ่นก็เริ่มลอกเริ่มหยังแล้วทุกคนกำลังจางกำลังซ่าออกแล้ว มีหลายคน ก็มีหลายคนบอกให้ไปเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้เติมมีก็มีบางคนบอกไม่ต้องไปทำอะไรนะ พี่บนก็ว่าคันยายบนอยากคิดยายบนสิเฮ็ดเองดอกสิพิจารณาเองดอก <laughs> มีพี่บนว่าน้องบัวอย่าไปทำอะไรเพิ่มอีกนะอย่าไปบ้าจี้ตามเขานะ อย่าไปบ้าจี้ตามเขานะไม่ต้องไปทำพอแล้วสวยแล้ว ถ้าอยากคิดก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าพักก่อน ยุ่งสิพากันกินอยู่แบบใดวะติ กินอยู่ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน พออยู่บนคนกินง่ายกินง่ายแล้วตอนนี้ยิ่งคล้ำกินเนาะ คล้ำกินหมายว่า เป็นไก่เราไม่กินเป็น นู่นนี่นั่นเฮากินบ่ได้แนวใดเฮาบ่กินเฮาก็ คือบ่กิน ไม่จำเป็น เฮากินป่นกินแจ่วกินแจ่วนี่แหละ กินแจ่วส้มตำเดี๋ยวบ่ก็กินแล้วนะแต่ว่าเป็นตำไทย ไม่ใส่ปลาลงปลาร้า ประมาณนั้น เพื่อนตื่นตั้งแต่ตี 5ตื่นตี 5ลุกขึ้นนึ่งข้าว เฮ็ดแนวกินให้แม่ เตรียมแนวกินเจ้าของต้มน้ำร้อนไว้ให้ ยายบล ยายบลตื่นขึ้นมาก็คือนั่งได้นั่งกินเลย แต่ละมื้อก็พากันตะลอนไปหันไปนี่ แกก็บ่มีภาระอีหยังมากมายดอกก็คือภาระก็คือดูแลแม่ดูแลแม่ ตัดอ้อยนะ หน้าตัดอ้อยนะเขาสิ มีงานอยู่ตลอดช่วงตัดอ้อย แต่ก่อนนี่อยู่บนตัดอ้อย ว่าแม่นมือโปรผู้หนึ่ง ว่าแม่นเซียนอ้อยผู้หนึ่งล่ะตั้งแต่สมัยอยู่นี่นะอยู่ป่าอ้อยนะ ไปตัดอ้อยมือหนึ่ง400-500 มัดทุกคน มัดละ2 บาท มัดละ2 บาท มือหนึ่งนี่400-500 มัดนี่ ได้มือละเป็นพันก็ได้หา600ยังบ่ได้ สมัยก่อนเอาเรื่องว่าสมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ มันเป็นอดีตแล้วล่ะมันบ่มีเฮียไม่แห้งขนาดนั้นดอก แต่ก่อนนี่พากันไปตัดรับจ้างตัดอ้อยนี่บ่มันตัดอยู่แต่บ้านเจ้าของบ้านเจ้าของนี่ฮอดสิบ่ตัดพุ่นลงสุพรรณ อำเภอด่านช้าง อำเภอด่านช้างอำเภออีหยังว่าอยู่ติดด่านช้างแหมมันเป็นจังหวัดสุโขทัยแหม สุโขทัยอุทัย อุทัยมันสุโขทัยอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ อำเภอด่านช้างอำเภอบ้านไร่ ให้เฒ่าแก่น่ะเพิ่น ให้เฒ่าแก่เพิ่น อยู่บริเวณนั่นเนาะอยู่จังหวัดเพิ่นมาหาคนงานนี่มาหาคนงานไปตัดอ้อยไปขึ้นอ้อยไปอยู่ประจำสวนอ้อยเพิ่น สวนอ้อยเพิ่นบ่แม่นเป็นร้อยๆไร่นะเป็นพันๆเป็นหลายพัน เป็นหลายพันไร่ ต้องการคนไปอยู่แบบ ดูแลเป็นลูกจ้างประจำ ตั้งเงินเดือนให้จั่งซั้นจั่งซี้ยายบลไปอยู่ กับผัวน่ะตอนนั้นลูกชายคนใหญ่นี่เพิ่งได้3 ปี 4 ปีน่ะยังไม่ได้เข้าอนุบาลเลย ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเลยยังแบบ เขาสิจับกับบันนี้ล่ะตอนเขาเห็นคลิปนี่ล่ะบัดนี้ เขาเรียกว่า อันเพื่อนเขาก็ไปเบิ่งในคลิปไปเบิ่งในคลิปไปเบิ่งในไอ้เลี้ยว เพิ่นเห็นว่ามีคนไปคอมเมนต์ว่าเขาสิจับก็ตอนเห็นคลิปเก็บเห็ดนี่ล่ะเพิ่นบ่จับดอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนถ่ายแล้วก็เป็นคนให้เก็บเอาไปกินเองเพิ่นนั่นเอาไปกินแต่อยู่เป็นคนเก็บให้จังซี่นะ ก็แล้วแต่คนสิเอาเป็นแบบว่า จริงจังแล้วแต่คนสิคิดแบบจริงจังหรือคิดแบบขำๆหรือเม่นแบบจริงจังหรือเม่นแบบขำๆนะแต่ยายบลก็ตอบไปด้วยความเป็นจริงนะคะยายบลตอบไปด้วยความเป็นจริงนี่คลิปเก็บเห็ดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นประเด็นอยู่นะคะเป็นประเด็นอยู่ เพราะว่าหลายคนก็ไม่เข้าใจแต่หลายคนก็เข้าใจแล้วก็ บางคนก็เม้นแบบแรงๆบางคนก็เม้นแบบหมั่นไส้บางคนก็เม้นแบบขำๆอันนี้ก็เป็นก็แยกแยะไปได้หลายรูปแบบได้หลายแง่หลายงามนะคะเพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบเห็นเราไปแบบนั้น enjoy เนาะ enjoy ในการ ไปเที่ยวเราได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติแล้วก็ ซึ่ง ภาพแบบนั้นอ่ะมันหลายคนอยากทำนะอยากเก็บเห็ดอยาก เซลฟี่อยาก enjoy กับสิ่งที่ มันไม่ค่อยจะมีให้ได้ทำให้ได้เก็บให้ได้เพลิดเพลินตรงนั้นแต่เขาก็ ถูกปิดกั้นอ่ะคือปิดกั้นแบบใดก็คือมันเป็นข้อห้ามมันเป็นกฎไง แล้ววันนี้บนไปกับเจ้าหน้าที่เขาน่ะก็คือแบบว่าได้สิทธิพิเศษ แต่ทุกคนไปนะก็คือมันจะมีไกด์นำเที่ยวแบบว่าเขาก็ดูแลอยู่ห่างๆนะคะเขาก็ดูแลอยู่ห่างๆถ้าไปแบบเป็นกลุ่มครอบครัวเนาะเขาก็จะไปเป็นครอบครัวของเขาเป็นกลุ่มไปแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ ดูแลแต่ว่าเขาก็ไม่ไปวุ่นวายอะไรมากแต่ก็คอยดูอยู่ห่างๆจะมีโทรโข่งลำโพงเนาะ ไปนั่อยู่ห่างก็ไม่ใช่ว่า ทัวร์เที่ยว ลูกทีมลูกทัวร์ นักท่องเที่ยวชุดนั่น ต้องจ้างนะไม่ได้จ้างถ้าไปเป็นทริปทัวร์ใหญ่อย่างสิก็คือเป็นครอบครัวเก้าคน10คนขึ้นไปเจ้าหน้าที่เขาก็จะคอยดูอยู่ห่างๆพร้อมจะ ให้ความสะดวกและดูแลความปลอดภัยถ้ามีอย่างเกิดขึ้น โดน สัตว์ร้ายทำร้ายเป็นงูตอดตะเข็บแมงงอดตอดหรือว่าไปลื่นล้มหกล้มหัวฟาดหรือว่าพลาดท่าโน่นนี่นั่นในการเดินเที่ยวอ่ะ ในอุทยานนั้นอ่ะเขาก็จะพร้อมที่จะ standby พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแบบทันท่วงทีอย่างสินะเขาจะประสานงานหาเพื่อนๆคอยช่วยเหลือแบบทันท่วงทีแต่จังยายบลนี่ในกรณีแบบว่าเราไปคนเดียว เขาก็บ่สามารถจะไปเข้ากลุ่มจะ เขาก็บ่สามารถจะไปเข้ากลุ่มกับทัวร์อื่นได้เพราะว่าเฮาไปโดยส่วนตัวเราไม่มีเพื่อนเราไม่มี กลุ่มเที่ยวใช่ไหม บานี่ยายบลก็ต้องให้เขามา take care เป็นพิเศษนะคะมา take care เป็นพิเศษจากศูนย์จากเจ้าหน้าที่ อนุรักษ์ของศูนย์นะคะศูนย์อุทยาน เขาก็เลย จ่ายเงินนะคะจ่ายเงินแล้วก็เราก็ไปกับเขาแต่ก็ไม่ได้ว่าไปห่างไกลเพื่อนๆแล้วก็อยู่แบบใกล้ๆนั่นแหละแต่ว่า เวลาถ่ายคลิปเวลาถ่ายอย่างก็คือเราจะถ่ายเอาเฉพาะตัวเราถ่ายเอาเฉพาะของเราไม่ไปก้าวก่ายของคนอื่นไม่ไปก้าวก่ายคนอื่นก็จะมีบ้างเป็นบางภาพหรือว่าบางวิดีโอที่มันจะเจอมันจะไปผู้คน จะมาเข่าอยู่ในคลิปวิดีโอเขาแน่บ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ด้วยแบบนั้นคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะมันอยู่ใน สถานที่นั่นแต่เขาก็ไม่ได้ไปแบบโฟกัสหน้านู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะคะก็เลย พอเราไปแบบนั้นเราก็เลยได้แบบสิทธิพิเศษนิดนึง ว่าทำไม เราถึงได้สิทธิพิเศษ ก็เพราะเราจ่ายเงินไงทุกคนนั่นแหละก็บ่อยากให้ดราม่ามันจบไปแล้วก็คือให้มันจบก็ไปดูแบบ ให้มันเป็น ความบันเทิง ความเพลิดเพลินแล้วกัน อย่าไปเอามาเป็นประเด็นดราม่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ทั้งคนดูและยายบลเป็นคนทำคลิป จะไม่ enjoy ไม่สบายนะคะ มันจะมีความกังวลเกี่ยวกับเราทำไปหลายคนจะนู่นนี่นั่นไหมคิดไปในทางมันคิดอยู่แล้วล่ะนะคะเฮาบ่สามารถจะไปบังคับความคิดของคนแต่ละบุคคลได้นะคะก็ยายบลบอกไปหลายคลิปแล้วก็ย่านเบื่อเนาะ บ่เป็นหยัง บัดนี้แต่ละมื้อเฮาสิไปจังใดเฮาสิมาจังใดเฮาสิจังใดก็คือการใช้ชีวิตของยายบลตอนนี้ก็คือแบบบอกเลยว่าลันลานะคะลันลาเราอยากทำอะไรเราก็ทำอยากไปไหนเราก็ไป อยาก กินอะไรเราก็กิน แต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ได้ไปทำให้ใครก้าวก่ายใครทำให้ใครเดือดร้อนก็อย่ามาบูลลี่อย่ามาดราม่ากันก็แล้วกันเนาะชีวิตใครก็ชีวิตมัน ยายบลนำเสนอสิ่งไหนไป ก็มันเป็นเรื่องเล่า ทุกอย่างอยู่ในตัวของยายบลเองนะคะ ไม่ได้ไปแอบแฝงไม่ได้ไปแอบอ้าง ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ความชอบโดยส่วนตัวก็คือคนที่มักยายบลมักเบิงนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาติดตามว่ามื้อนี้เบิงแล้วก่อนยายบลสิพาไปไสมื้อนี้แล้วสิไปถ่ายคลิปหยัง คำว่าบางครั้งอ่ะคำว่าสาระมันไม่ได้โจ่งแจ้งนะคะ แต่แต่ละคลิปอาจจะมีความเป็นสาระ มีประโยชน์แอบแฝงอยู่นะคะ แต่ละคลิปมันก็สิมีความ ละเอียดอ่อนของมันนะคะเพราะว่าจะจังยายบลขึ้นเขา ก็ไปเห็นผลไม้ป่า บางคนก็จะไม่รู้ว่าผลไม้ตัวนี้คืออะไร นะคะ อย่างหมักกิงกุยเนาะหมักกิงกุย ซึ่งมันเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งบางคนก็อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการพอไปถึงพอไปเห็นก็เด็ดออกมากินเลย มันก็จะทำให้แบบว่าบางคนมีความแพ้มันคันปากคันลิ้นเผ็ดปากซ่าลิ้นซ่า อันนี้เราก็มาบอกว่ากินสดๆอย่างนี้ไม่ได้ยังสนสิมันกินได้นะคะ มันไม่ได้พิษไม่มีพิษมีภัยถึงตายหรอกแต่ว่า พอเรากินเข้าไปมันจะมีปฏิกิริยาที่มันไม่ดีตอบสนองเราทั้งสีนะ เราก็อธิบายให้ฟังว่าผลไม้นี่คือเป็นผลไม้ป่าหรือหลายๆคนทั่วไปจะเรียกภาษาแบบอัน น้ำแฝงให้เขาว่าเป็นองุ่นป่าเพราะมันเหมือนองุ่นใช่ไหมมันเหมือนองุ่นเขาก็เอิ้นบักองุ่นป่าจริงๆก็ชื่อของเขาเพศของเขาพันธุ์ของเขาเป็นผลไม้ป่าเป็นบักกิงโกยนะคะรสชาติแบบใดแบบใดยายบลกับสาธยายสาธิตให้ฟังนะคะ ก็ได้ประโยชน์อยู่นะคะหลายคนบ่เคยเห็นแต่หลายคนเคยเห็นก็แมนมันเป็นจังซั่นจังซี่นะคะ ก็ได้เห็นสิ่งเก่าๆซึ่งมันหาดูยากอาจจังไปสัมผัสบนภูเขาเราไปหาหน่อไม้ยังสิเอาไปหาหน่อไม้ เขาก็ไปเก็บบรรยากาศ เก็บภาพที่หลายคนไม่เคยได้ไปเห็นไม่เคยได้ไปขึ้นไปสัมผัสแบบที่บน ปีนป่ายภูเขาขึ้นไปนะคะ มันก็มีทั้งดินมีทั้งหินมีทั้งแบบเป็นหน้าผาเป็นโน่นนี่นั่นซึ่งพื้นที่มันไม่ได้ราบเรียบมันไม่ได้สะดวกสบายนะคะ มันก็ลำบากแต่ว่าการใช้ชีวิตของ ผู้คนในละแวกนี้ละแวกนั้น อยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเขาย่อมปรับตัวแล้วก็ ปรับสถานการณ์ให้กลมกลืนให้อยู่กับการดำรงชีวิตของเขา แบบไม่ได้ลำบากแต่ถ้าว่า คนบ่เคยเนาะคนในเมืองเนี่ยมาปีนป่ายแบบเนี้ยจะเป็นอุปสรรคมากนะคะจะไม่ไหวจะบ่ไหว ในการที่จะปีนป่ายแบบนั้น ทำมาหากินแบบนั้น แต่คนที่ราษฎรหรือว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกแบบนั้นนะสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเขาก็ย่อมปรับตัวนะคะปรับตัวกับสภาพสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตของเขามันก็เหมือนกับว่ามันไม่ยากเรียบง่ายยายบุญก็พาไปสัมผัสแล้วก็คือปีนป่ายขึ้นเขานู่นนี่นั่น ธรรมชาติรอบๆมันเป็นยังไงมันก็รอบรอบด้วยหุบเขาอหย่างเสียกับผ้าเบิ้ง ถามว่ามันมี คลิปของเรามันมีคุณค่ามันได้ใช้จ่ายเงินทองไหมในการที่จะทำคลิปไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย เติมน้ำมัน ซื้ออยู่ซื้อกินเวลาเข้าไปหันไปนี่อยากกินส้มตำอยากกินอะไรคือเราใช้จ่ายเฉพาะเท่านั้นเองนะคะบ่ได้แบบเวอร์วังอลังการเหมือนทริปเที่ยวในเมืองนะคะทุกคน มันจะแตกต่างกันไปสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ บ้านๆชนบทตามป่าตามเขาตามท้องไร่ท้องนา มันก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่งมันจะได้สัมผัส อีกแบบหนึ่งอย่างสีนา มันก็แล้วแต่ความชอบนั่นแหละแล้วบัดนี้การที่ยายบลมานั่งพูดการที่ยายบลมาทำคลิปเนาะมันหลายสไตล์ยายบลก็บอกว่า ไลฟ์สไตล์นะคะ ช่องยายบลก็คือไลฟ์สไตล์มีอะไรก็ถ่ายมีอะไรก็นำเสนอ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเราก็ไม่ว่ากันจังซี่นะแล้วบัดนี้ คือช่องของเราอะ เริ่มแรกเลยคือ มันมีชื่อขึ้นมาว่าเมียฝรั่งโลโซเนาะเมียฝรั่งโลโซคือตอนแรกๆเลย มันเกี่ยวกับฝรั่งอยู่แล้ว แล้วคนที่ชอบดูเรื่องราวเมียของเมียฝรั่งอ่ะก็เข้ามาเบิงเราก็เลยกลายเป็นว่าช่องเราอ่ะมันอยู่ในสายฝอนะคะ มันอยู่ในสายฝอแต่พอเฮามาเฮ็ดไลฟ์สไตล์แบบไปหันไปหนีโดยที่ไม่ข้องเกี่ยวกับฝรั่ง ยอดวิวเราจะไม่ค่อยได้นะคะทุกคนยอดวิวเราจะไม่ค่อยเบิ่งเพราะว่า ช่องของเรามันเป็นสายฝอมันเป็นเกี่ยวกับ พวกฝรั่ง ถ้ามีฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้อง คนจะให้ความนิยม คนจะชอบดู คนจะชอบแบบ ไปจังไหนมาจังไหนฝรั่งแบบไหนนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ทีนี้คือช่วงนี้ยายบลอยากจะตัดตรงนั้นออกไปสักหน่อยนึงเพราะว่า เรามาแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับฝรั่งนะคะ เป็นตัวของตัวเราล้วนๆเลย สัมผัสตามธรรมชาติแบบล้วนๆหั่นละ ก็เลยว่ายอดวิวมีไม่มีไม่เป็นไรยายบลอยากมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆ สัมผัสบรรยากาศที่ตัวเองชอบ กับสถานการณ์ที่ตัวเองเคยสัมผัสมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน ก็อยากจะหวนรำลึกถึงเรื่องเก่าๆ อยากจะสัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยสัมผัสมา จั่งหมู่บ้านนี่ยายบลเคยอยู่มา 10 กว่าปีนะคะทุกคน แล้วก็จากไปเป็น 20 กว่าปี เฮาก็ได้หวนคืนมาระลึกถึงความหลัง มาหาเพื่อน มาหาคนที่เฮาเคยฮู้จัก มักกี่ มันก็ทำให้เรามีความสุขอีกอย่างหนึ่ง แล้วบัดนี้เรื่องฝรั่งเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าถึงเวลาบุญพาวาสนามี เฮาก็อาจจะได้ไปฮอลิเดย์ ไปเที่ยว ไปอะไรกับฝรั่ง แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็ถามว่าคุยอยู่ไหม ปัจจุบันคุยนะคะ ก็คุยอยู่ปกตินะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะว่าเรามาในสถานที่หรือทริปแบบนี้นะคะ ทริปเที่ยวแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเขา เราก็ไม่ควรที่จะเอามาอะไรมากมายอย่างซี้นะทุกคน ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ คอมเมนต์ที่บอกว่าชอบแบบยายบลพามาสัมผัส ก็ขอบคุณนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆ ชีวิตของยายบลแบบเรียบง่ายนะคะ ทุกคน เป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้เลิศเลอ ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไร ก็เหมือนทุกๆคนที่ <coughs> ทำแบบบ้านๆนั่นแหละ โลกกันง่ายๆว่าแบบบ้านๆนะ ก็ขอบคุณหลายๆ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรก็ค่อยเบิ่งกัน แต่ว่าก็จะช้าหน่อยนะคะ ก็จะอัปเดตก็จะเป็นช่วงเย็นๆ เพราะว่าเน็ตของเฮา สถานการณ์การใช้เน็ต ณ ตอนนี้ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่ามันอยู่ในหุบเขาแล้ว ซึ่งบ้านน่ะมันต่ำ มันเป็นที่ลุ่ม เวลาเราใช้โทรศัพท์ใช้เน็ตหรือ Wi-Fi น่ะมันช้ามากนะคะ มันช้า เพราะว่ามันบอกแล้วว่าแบบว่ามันบ่เจริญนั่นล่ะ การส่งสัญญาณมันไม่เข้าถึงอย่างประมาณนี้ล่ะ ก็เลยช้าแน่นั่นล่ะทุกคน จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กินกาแฟก่อน